เออก็คือยุบยุบร้านเอ่อก็คือเลิกขายของชำเลย
ถักทอ ไม่เอาเลย
ทิ้งเลย
ทิ้งเลยมาเอาถ่าน
ถ่านอย่างเดียว
เขาเรียกว่าคนเอาถ่าน
อ่ะคนเอาถ่าน <laughs> คนเอาถ่านคนเอาถ่าน
คนเอาถ่านแน่นอนเลย อ่ะทีนี้
ใครที่มันขี้เกียจ
อ่า
ให้ปลูกไผ่
เพราะว่า
แต่ผมไม่รู้ภาษาที่แกพูดว่าแกหมายความว่าอะไร
เออเออ
ผมไม่รู้อ่ะจนวันหนึ่งผมก็นึกถึงอยู่ตลอดนึกถึงตลอด
โทษทีตอนนี้พ่อไม่อยู่หรืออยู่
แล้ว พ่อเพิ่งเสียไปสองปีแต่จริงๆผมวางแผนจะจะปลูกตั้งแต่พ่อยังอยู่
อ่าอ่า อ่า
อืมแต่นี้มัน จังหวะเวลาโอกาสมันไม่ได้
ขี้เกียจให้ปลูกไผ่แล้วหมายความว่าไงสรุปแล้ว
ผมคิดว่านะ
อ่ะ
ถ้าผมอันนี้ผมคิดเองนะว่าผมไม่เคยถามกันเลยแกคิดอะไร
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
ผมคิดว่าแกคิดว่าไฟอ่ะปลูกครั้งเดียวจบเลย
อ๋อ
เหนื่อยครั้งเดียว
ใช่ไม่ต้องไม่ต้องยุ่งกับมัน
คือลูกกูใครขี้คลานใครขี้เกียจให้ปลูกไผ่
ให้ปลูกไผ่เพราะมันจบ
ผมว่าปลูกครั้งเดียวจบเลยที่หนึ่ง
อ่า
ที่สองปุ๋ยเมืองใส่
เออไม่ต้องทำอะไรมันก็โต
อันที่สองสามหญ้าไม่ต้องทำ
เออ
ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
ใช่ใช่ถูกต้องแล้วล่ะผมก็คิดว่าเป็นไปได้
เออแกบอกว่าลูกกูใครขี้เกียจปลูกไผ่
เออ
ผมก็ปลูก
ปกติคนใต้เขาไม่ค่อยชอบไผ่แต่ทำไมคุณจรัญชอบ
เอออย่างนี้ลุงกลม
หรือมันไม่เกี่ยว
ผม ผมเป็นคนชอบคิดแตกต่าง
อ๋อ
คือลุงกลมเข้าใจไหมที่ผมแชร์แบบประสบการณ์เมื่อกี้ว่าทำไมผม
อ่ะ
ผมไม่เลือก ขายของชำผมเลือกขายถ่าน
อ่ะ อ่าย้อนกลับมาเมื่อกี้มันนอกรอบช่วยช่วยบอกหน่อยว่าปัจจุบันน่ะอ่าทำอะไรเป็นอาชีพอยู่และอยู่ที่ไหนพื้นที่ที่ทำงานน่ะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดระยอง
อ่า
ไปอยู่ภาคตะวันออกตั้งแต่ปีพศสามสี่
สามสี่จากจาก
จากบ้านเกิด
ปากใต้ไป
ครับ
ไปอยู่โน่นไปทำก็ทีแรกสามสี่ไปทำอะไรก่อน
ตอนแรกเป็นสามสี่เนี่ยครั้งแรกเลย
อ่า
คือไปทำงานก่อสร้าง
ฮะ
จริงๆ
ต้องต้องจบอะไรหรือว่าไม่เกี่ยวอะไร จบอะไรสูงไหม
ผมอยากเรียนหนังสือแต่พ่อบอกว่าเดี๋ยวกูขายที่ให้มึงเรียนแล้วผมบอกว่านั้นผมผมไม่เรียน
อ่าอ่า
ว่าเก็บที่ไว้พี่น้องผมจะไปเอง
อ่า อ่า
อ่าอยู่บ้านในสีข้าวสีข้าวทุกวันจนมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่อะชีวิตเราอะ
อ่าอ่า
แล้วอยากไปทำงานก่อสร้าง
อ่า
พ่อก็ไม่ไป
เลย
พอบอกลูกกูไม่จำเป็นต้องทำงานก่อสร้างแกว่าอย่างเงี้ยเราไม่รู้แกความหมายแกคืออะไร
อ่าตอนที่ไปอายุเท่าไหร่ที่ออก
สิบสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ครับ
จบสูงไหมหรือไม่ได้สูง
มสาม
ไปแค่มสามเอง
ครับ
อ่ะทีนี้ยังไงต่อ
ไปมสามนั่นเล่าเลยนะเล่ายาวเลยนะ
อ่าอ่าอ่าเรายาว
ไปตั้งแต่มสาม แล้วพ่อไม่ไปแม่ไม่ไป
อ่า
แต่พี่สาวเห็นเราอยากไปอ่ะเขาไปซื้อตั๋วรถไฟจากชุมทางเขาชุมทองไปหัวลำโพงอ่ะ
ให้
ร้อยหกสิบห้าบาทให้ผม
สมัยเมื่อกี่ปีที่แล้วนี่
เมื่อปีสามสี่
ปีสามสี่
สามสิบสองปีที่แล้ว
โอ้โหนี่ตำนานนี่นะเป็นตำนาน
สามสิบสองปีที่แล้ว
อ่าอ่าสู้ชีวิต
แต่ผมแต่ผมมีทองไปสองสลึงผมกล่าวว่าถ้าผมไปไม่รอดผมก็เอาทองขายแล้วกลับบ้าน
อ่าตอนนั้นไปสู้ชีวิต
อ่า ไปทำงานก่อสร้างอยู่ปุ๊บพอ
ที่ไหนสถานที่ที่ไปทำ
ไปทำงานก่อสร้างที่บางนา
อ่า
อืมไปทำงานก่อสร้างที่บางนา
อ่า แล้วยังไงต่อ
เสร็จแล้วพอไปแล้วคนใต้อ่ะพอเขารู้ว่าคนใต้ขึ้นไปทำงานกรุงเทพอ่ะ
อ่า
มีมีพี่พี่พี่เขียวคนที่นี่
อ่าอ่าอ่า
เขาเป็นอ่าเขาทำงานบริษัทเกี่ยวกับโทรศัพท์อยู่ที่ศรีราชา
อ๋อ
เขาก็พอรู้ว่าคนบ้านเราไปเขาก็ไปหา
ไปหาเลย
เขาไปหาสองรอบสามรอบสี่รอบไปหาเรื่อยๆจนเขาเขาเจอกับผมตลอดผมเราเป็นเด็กเราไม่กล้าทักเขา
จนเจอกันไหม
อ่าแต่เขาอะรู้จักแม่เรา
อ๋อ อ่าอ่า
เออแต่แล้วเขาพูดมาว่ามีใครพอมีความรู้ไหมจะพาไปทำงาน
เออ
คนที่จบสูงกว่าผมก็มีนะ
เออเออ
มศห้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
แต่ไม่มีใครไปเลย
อ่า
ทุกคนชี้มาว่าให้เนรันไป
ให้คุณจรัญไป
ให้เนรันไปแต่ผมมาอยากไปอยู่แล้ว
เออ
ผมเตรียมไปปศูนย์ห้าไปแล้วผมไม่อยากทำงานก่อสร้าง
ปศูนย์ห้าคืออะไร
สมัยก่อนจบมาจบมสามเนี่ยมันจะได้ใบปศูนย์ห้า
เขา อ๋อ
อาวุธวุฒิบัตรอาวุธบัตร
วุฒิบัตรเออเออเรียกไม่ถูกอ่ะว่ากันไป
อ่า ผมก็ไป
จากนั้นก็ไปทำอะไรต่อ
ไปทำงานโทรศัพท์
ทำงานโทรศัพท์
ครับ
ขององค์การโทรศัพท์หรือเป็นบริษัทเอกชน
ของขององค์การโทรศัพท์แต่ว่าเป็นเขาเรียกว่า subcon เอ่อเป็นสัมปทานจาก เขาเรียกว่าเอ่อทำให้องค์การโทรศัพท์อ่ะพูดง่ายๆเป็นบริษัท
อ่าสมัยใหม่เขาเรียก subcontract อะไรใช่ไหม
อ่าเป็นบริษัท subcontract ที่ทำให้องค์การโทรศัพท์
อ่าอยู่นานไหม
อืม ผมทำอยู
ตั้งแต่อายุสิบ่เจ็ด
ตั้งแต่สิบเจ็ด
จนถึง
จนถึง จนจนผมมีความรู้สึกว่าไต่เต้าอยากเป็นตัวเล็กอยากเป็นผู้จัดการผมก็ไต่เต้าปุ๊บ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 จนเป็นผมเป็นผู้จัดการ
อ๋อ ใช้เวลานานไหมเนี่ย
ผมใช้เวลาน่าจะประมาณปีห้าสิบห้าห้าหกเต็มเต็ม
สามสิบปีเอ้ยยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปี
เราไต่เต้าแล้วเรามีความรู้สึกว่า
อ่า
มันคือ โดยที่เราพัฒนาตัวเองไปเรื่อยแล้วแล้วแล้วลูกน้อง
อ่าอ่าจริงๆก็จบแค่มสามนี่แหละหรือไปเรียนเพิ่มอีก
เปล่าเปล่าเรียนเรียนต่อ
อ๋อเหรอ
ครับไปเรียนต่อทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย
เป็น
จบจบอ่าอนุปริญญา
ปวส
ปวส
อ่าตอนนี้นะ
อ่า
คือคือถ้าเกิดจะเอาเป็นทางการคือปวสแล้ว
เกิดปวส อ่าจบปวส
อ่าและปัจจุบันยังทำ ที ที เอ อะไรนะผมเรียกไม่ถูกแล้ว
เอาผมผมผมถือโอกาสอ่าลาออกพอผมเป็นถึงสูงสุดแล้วผมรู้ว่าว่าคือสิ่งที่เราต้องการมันไม่ใช่แล้ว
หรือออกแล้ว อ่า
ผมก็ออกมาเปิดบริษัทเอง
อ๋อเปิดบริษัทเองเลย
ครับ
อ่าทำเกี่ยวกับอะไรทุกวันนี้ที่
ก็ทำทำเกี่ยวกับงานเดิมที่เราทำนั่นแหละ
แต่ว่าเป็นเจ้าของแล้ว
แต่ แต่เป็นเจ้าของ
อ๋อปัจจุบันยังทำอยู่
อ่า ทำอยู่ครับ
เป็นบอกชื่อได้ไหมบอกชื่อได้ไหมบริษัทอะไรเผื่อ่เรารับงานหรืออะไรหรือว่าปกติยังไง
เอ อ อ่าบริบริษัทเอ่อ เอ็น ซี ดี อันนี้เลย
นี่ นี่เบอร์โทรตรงนี้แหละเขาเขาทายหน่อย
เอ็นซี ดี Network
นี่เป็นเจ้าของเองเลย
ใช่ครับ
คุณจรัญเป็นเจ้าของนี่นี่ขอเบอร์ด้วยอาพุทเบอร์ไปด้วยครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เก้า แปด เก้า
ใช่ครับ
นี่คือคุณจรัญจะใช้คำว่า เอ็น ซี ดีมันย่อมาจากอะไรรู้ไหมเนี่ย
เอ็นซีดี เอ่อชื่อลูกสาวครับ
อ๋อเหรอ
ณัฐชุดาจิรพัฒถาวร
เออนั่นชุดาไง
N อ่า N แล้วก็
อ่ะลืมแล้วแสดงว่า
นัทแล้วก็ชุดา
แต่นานแล้ว
ใช่ใช่เรื่องลูกหมดเลย <laughs> นานแล้ว
เอออ่ะ อ่ะยังทำงานอยู่ยังรับงานอยู่เกี่ยวกับการเดินสายอะไรออปติกอะไรสักอย่าง
ใช่ครับ เคเบิลใยแก้วนำแสง
อ่าอ่าโอเคส่วนนี้ก็คือตัวหนึ่งแต่ที่ลุงสนใจมากอีก คือหลังจากมีอย่างนี้แล้วยังมามีกิจการใหม่อีกกิจการหนึ่งที่เมื่อกี้ฟังนอกรอบแล้วทึ่ง
ครับ
อะไร แล้วบอกหน่อยที่มาของธุรกิจนี้มันมายังไง
เอ่อ ก่อนก่อนที่ผมจะมาทำเปิดบริษัทเนี้ย
อ่าอ่า
ผมขายของชำเปิดร้านอาหารขายก๋วยเตี๋ยวทำทุกอาชีพ
อ่าคือไม่เกี่ยงงานเพื่อ
ทำทุกอาชีพ อยากได้รายได้มากกว่าหนึ่งช่องทางเลยทำหลายอย่าง
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่า
เป็นยังไง
มันก็แค่ว่าแค่ผ่อนรถได้ผ่อนบ้านได้แต่มันไม่กระโดดสักทีหนึ่ง
มันยังไม่ดีที่สุด
มันมันไม่ตอบโจทย์อ่านี้ดีกว่า
เออเออเออภาษาสมัยใหม่ว่า
มันไม่ตอบโจทย์
มันไม่ตอบโจทย์อ่ะทีนี้มาจับงานหลังจากนี้มีงานอะไรจริงๆฟังแล้วแหละให้พูดเอง
อ่า อ่าผม ไปเจอคนแก่
เออ
เขาขายถ่านไม้เงาะเป็นกระสอบอ่ะห้ากระสอบ
อ่าถ่านไม้เงาะตรงนั้นแหล่งไหนแหล่งไหนแหล่งไหนพูดให้ฟังหน่อยที่ไปเจอ
เอ่อ ที่เขาชะเมาน้ำเป็นเขาชะเมาอำเภออำเภอเขาชะเมา
อ่าอ่า อ่า
ผมไปทำงานโทรศัพท์แถวนั้น
อ่าแล้วไปเห็นเข้า
แล้วไปเห็นคนแก่แล้วผมนึกถึงแม่
อ่า
ผมนึกถึงแม่ว่า อยากอุดหนุนเขานึกภาพปะ
อ่าอ่าอ่า
อยากอยากให้ตังค์เขาแล้วเราของมา
เออเออเออก็ซื้อขายกัน
เออใช่ซื้อขายกัน
แล้วก็เริ่มจากถ่านตรงนั้น
ถ่านห้าสอบ
ห้ากระสอบ
เอามาวางปุ๊บเมียบ่นเลย
เรือ
<laughs> ซื้อมาทำอะไร
เออ
เมียบ่นเลย
อ่า
ผมก็ผมก็บอกไปแบบนี้แหละผมบอกว่าสงสารคนแก่
อ่า
ซื้อมาแล้วก็นึกถึงแม่แค่นั้น
เออแล้วก็คือซื้อมาขายไปพูดง่ายๆเริ่มต้น
ซื้อมาวาง
วางไว้ที่ที่ที่บ้านเหรอ
น่าทึ่งมากนะลุง ลุงกลม
อ่า
พอวางปุ๊บนะ
อ่า
มีคนขับเทรลเลอร์มามาขอซื้อสองสอบผมถามว่าเอาซื้อทำอะไร
อ่า เออ
เอาไปให้พี่สาวขายถามขายที่ไหนขายที่สมุทรปราการ
โอ้
เอ้าคนมาขอซื้อถ่านผมอะเออผมไม่อยากก็ก็เลยก็เลยขายพอขาย
เออ ค่อยๆค่อยๆสร้างธุรกิจจากตรงนั้นมา
พอขายแล้วสามสอบมีคนมาซื้ออีก
อ่า
ผมก็เลย
หมดแล้ว
ไปอีกไปได้มายี่สิบกระสอบผมก็มาวางอีก
เอามาวางต่ออีก
ขายอีกหมดอีก
ที่นี่เด็ดทำเลไหน
อยู่สี่แยกพวงมาลัย
ทำเล
สี่แยกพวงมาลัยอยู่ หมู่ห้าตำบลแม่น้ำคูอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
อ๋อวางทำเลมันดีมันเป็นสี่แยก
มันเป็นสี่แยกแล้วบ้านผมขายของชำอยู่แล้ว
ทำเลมันดี อ๋อเอาถ่านมาวาง
อืม เอาผ่านมาวาง
ก็ค่อยๆนี่ย้อนไปกี่ที่ธุรกิจถ่านย้อนไปกี่ปีที่แล้ว
น่าน่าจะสิบกว่าปีครับ
ห้าปีสิบปี สิบกว่าปีเริ่มถักทอจากตรงนั้นมาภาษาสมัยใหม่ถักทอถักทอ
ก็คือก็คือยุบยุบร้านเอ่อก็คือเลิกขายของชำเลย
ไม่เอาเลย
ทิ้งเลย
ทิ้งเลยมาเอาถ่าน
ทานอย่างเดียว
เขาเรียกว่าคนเอาถ่าน
อ่ะคนเอาถ่าน <laughs> คนเอาถ่านคนเอาถ่าน
คนเอาถ่านแน่นอนเลย อ่ะทีนี้เริ่มต้นจากแค่ประมาณสี่ห้ากระสอบปัจจุบันย้อนกลับมาค่อยๆค่อยๆถักทอมาเรื่อยๆสิบกว่าปีเนี่ยปัจจุบันเป็นอย่างไรเรื่องอาชีพถ่าน
อืม ปัจจุบันเลยครับ
อ่า
ก็บอกเขาว่ามีเท่าไหร่เอาหมดทั้งภาคตะวันออกถ่านไม้เงาะ
ไม้เงาะเนี่ยนะเขา
ครับมีเท่าไหร่ผมเอาหมด
เขาเอาไปทำอะไรไม้เงาะ
ไม้เงาะนะ
เผา หมูย่างหรืออะไร
สิ่งที่น่าทึ่งนะอ่าอันนั้นอันอันนั้นมีอยู่แล้ว
อ่ะอ่ะลองว่า เออเออ
ที่ผมทึ่งอ่ะผมเวลาเขาเขามาซื้อผมจะถามว่าเอาไปทำอะไร
เออ
เอาไปหลอมทอง
เป็นความรู้ใหม่ลุงก็ไม่รู้เรื่อง
คนมาจากกรุงเทพนะมาซื้อมาขอไปหลอมทอง
อ่ะ เลอ
อ๋อผมก็เลยอ๋อทำไมหลอมทองได้แล้วพอโรงงานมันมาขอซื้อผมถามซื้อไปทำอะไร
อ่ะ อ่ะ
เอาไปไล่ความชื้นคนที่พันมิเตอร์เวลามือเวลามือเขาโดนโดนทองแดงอะมันจะมีความชื้น
พัน ชื้น
เขาไปไล่ความชื้น ดับกลิ่น
ครับ ดับกลิ่น
คือโรงงานพลาสติกโน่นนี่นั่นก็ต้องดับกลิ่น
อ่า
อ่า
แสดงว่าคุณก็เริ่มมาสิบกว่าปีปัจจุบันเนี่ยการซื้อการขายเนี่ยคุณมีสต็อกเยอะไหม
ก็
วันหนึ่ง
ก็
หรือหรือโกดังหนึ่งนี่
ก็มาทีเที่ยวสิบล้อสิบล้อเลย
ลงทีละเป็นสิบล้อ
ใช่ครับ
โอ้โหไม้อย่างอื่นไม่ได้เลยหรือเฉพาะต้องเป็นไม้เงาะ
อ่าถ้าไม้เบญจพรรณน่ะมันซื้อที่ไหนก็ได้
อ่า
แต่พอเป็นไม้เงาะน่ะมันเนื้อแข็งมันเนื้อแข็งเกรดดีกว่าไม้ มันเกรดดีกว่า
ไม้เบญจพรรณ
ไม้มะขาม
อ๋อดีกว่าไม้มะขามดีกว่าไม้เบญจพรรณแน่นอนอยู่แล้ว
มันดีฝ่าไม้ยางไม้เบญจพรรณดีฝ่ามันจะมันจะ
ดีกว่า
คือถ้าเรานั่งปิ้งย่างอยู่ก็คือใส่ใส่ทีเดียวก็นั่งกินไปยัน
อ่าอ่าอ่า แสดงว่าไม้เงาะนี่น่าสนใจ
ยัน ยันเสร็จเลย
แล้วแล้วคุณไม่ได้ผลิตเองซื้อมาอย่างเดียว
ซื้อมาอย่างเดียว
ไม่ผลิตเพราะอะไร
ไม่ผลิต
เพราะว่า
ผลิตเหรอผมว่า
เราหรือเราแบ่งให้คนอื่นกินมั่ง
ไม่อะคือการผลิตเนี่ยมันต้องมีสถานที่โน่นนี่นั่นแล้วคนต้องเผาเป็นนะถ่านถึงจะเผาได้อะไม่นั้นเป็นขี้เถ้าหมด
เออเออ แส แสดงว่าคุณจรัญก็มองว่าเรามองขาดเลยว่าเราค้าดีกว่า
ค้าดีฝ่า
ถ้าเราไปเผา
ซื้อมาขายไปดีฝ่า
เออถ้าเราไปเผาก็ต้องมีเรื่องชุมชนเรื่องควันเรื่องอะไรสารพัดอย่าง
ฝันแน่นอนแน่นอนถูก
แล้วเราก็ได้ช่วยเขาด้วย
ถูก
เออทำการค้าทีนี้ที่อยากจะเจาะใจถามคือจากธุรกิจจะแค่ห้ากระสอบปัจจุบันเนี่ยซื้อขายกันต่อเดือนเนี่ยเอาเป็นว่าเสมอเสมอต่อเดือนเฉลี่ยเฉลี่ย ขายวันละเป็นอะไรเป็นตันไหมเป็นกระสอบไหมหรืออะไรยังไงเป็นเดือนเนี่ยลองว่าดู
เอาเอาเอาไอ้นี่ดีป่ะเอาผลกำไรดีป่ะ
อ่าพอกำไรได้เอาว่ามา
เพราะว่าเพราะว่าถ้าพูดอย่างนั้นมันพูดยากมันก็น่าจะเป็นรถสิบล้ออะไรอย่างนี้นะ
ปีนึง พูดยากมันไม่แน่ไม่นอนใช่ไหมแต่ละเดือนเออเออเออเอาผลกำไรคือปีนึงห้าสิบล้านร้อยล้านอันนี้เวอร์เวอร์นะแต่จริงๆฉันมากกว่านั้นก็ได้
เท่า คือ <laughs> คือเดือนหนึ่งกำไรที่ว่าเขาจดไว้เนาะ
อ่ะ อ่ะกำไรนะพูดถึงกำไร
เฉพาะกำไรนะผมไม่รู้ยอดขายเท่าไหร่หรอกต้องเอามาดูเพราะผมไม่ได้เตรียมข้อมูลมา
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ เอาเอาเอาคร่าวๆที่เปิดเผยได้
แต่รู้ว่าแปดหมื่นหนึ่งแสนสองอะได้เลย มันดีกว่าจบวิศวะมาเข้าใจป่ะ
เดี๋ยวเราปรบมือดังๆปรบมือได้ดิปรบมือได้ดิ นี่คือโอกาส
เออ
นู่นนู่นคนตบมือกันเต็มเลยเห็นไหมคนตบมือกันเต็มนี่คือโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็นแต่เรามองเห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าใครมองเห็นแล้วก็จับเอาโอกาสที่มีอยู่เห็นไหมนี่คือเราอยากชื่นชมอย่างนี้เพราะฉะนั้นลุงเองก็ชื่นชมนะเขาท่านะเขาท่ามากเลยและมันก็จะเป็นธุรกิจหรือเป็นงานที่ยืนยาวใช่ไหมเขาคงไม่เลิก
ถูก มองเห็นใช่ อ่า อ่า มัน มันสินค้าอะไรก็แล้วแต่ที่ซื้อแล้วซื้อแล้วหมดไปต้องซื้อใหม่ซื้อซ้ำอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
ทำไปเลยไม่มีคำว่า
นี่
ไม่มีคำว่า ไม่มีคำว่าเจ๊งอ่ะ
เออเออ
เพราะว่าลุงกลมถ้าลุงกลมซื้อถ่านไปใช้ทุกวันอ่ะเราเราเราต้อง
มันก็ต้องเผามันก็หมดไปอ่ะ
เราต้องจินตนาการถึงคนที่ย่างขายทุกวันอ่ะ
อ่าอ่า
มันซื้อแล้วมันต้องหมดใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวมันก็ไปซื้ออีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันต้องหาธุรกิจอย่างนี้ทำ
ใช่
มันต้องหาธุรกิจอย่างนี้ทำ
นี่ อ่า
ต้องหาธุรกิจที่แตกต่างจากชาวบ้านด้วยนะ
อ่า
ถ้าลุงกลมขายของชำเนี่ยแวะเซเว่นไหนก็ได้ปั๊มไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่ แล้วหนักเลยสู้กันหนักเลย
ใช่
เราก็ตัวเล็กตัวน้อยจะไปสู้กับไอ้ที่รับใจ
จูเซลสัวไม่ได้
สู้เขาไม่ได้เราต้องหลบเราต้องหลบ
ใช่
คู่แข่งมีไหมไอ้ที่ว่าเนี่ยหรือน้อย
แม่แนะนำญาติด้วยว่าบางทีเขาเกษียณมาเขาไม่รู้ทำอะไร
อ่า
เขาไปขายเสื้อผ้าเด็กตามตลาดนัด
อ่าอ่า
ผมก็เขาก็เราก็ไปเที่ยวเขาเขามาหาเราเราก็บอกว่า ฐานเราก็แบ่งปันแล้วเพราะว่าพอคนเราพอช่วงถึง
อืม ถึงถึงถึงจุดจังหวะหนึ่งแล้วที่เรียกว่าเราก็ยืนได้แล้วพูดง่ายๆนะ
จังหวะหนึ่งเราต้องแบ่งปัน ใช่ ใช่ต้องไม่ได้ห่วง
ลูกมีกี่คนเมื่อกี้ฟังแล้วลูกสองหรือสาม
คนเดียว
ลูกสาวคนเดียว โตยัง
อ่า
มหนึ่งมสองมสามมสาม
อายุยี่สิบสองครับจบปีนี้
โอ้มีมี
เรียนจบปีนี้
มีมีอ่ามีธุรกิจต่อเนื่องก็คือสงสัยจะหรือว่าเขาเองก็อยากมาทำของพ่อแม่แหละ หรือยังไม่ไม่แน่ใจว่าจะรับงานไหม
เออ เขาเขาบอกว่าเรียนแล้วมันยังสนุกอยู่แบบว่าก็ยังไม่อยากจบเลย
ก็แล้วแต่ให้เขาไปก่อน เออให้เขาไปว่าของเขาไปก่อน
ก็เลยว่า ก็แล้วแต่เขาว่าเขาจะยังไง
อ่าพ่อแม่ก็คิดอย่างนี้แล้วแล้วแต่ถ้าเองยืนได้ก็ว่ากันไป
ครับ
แล้วปัจจุบันภรรยาก็มาช่วยงานในครอบครัวไม่ได้ทำอย่างอื่น
เออเขาค้าค้าค้าขายถ่านไปอย่างเดียวแต่ผมก็จะทำของผมเรื่องอ่าธุรกิจบริษัทของผมอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อใส่เมียเก็บหมดมั้ง
อ๋อ <laughs> ผมฝังดินหมด
ฝังดินก็คืออย่างนี้
<laughs> คือซื้อที่หมด
อ่าฝังดินไปอย่างนี้
ซื้อที่หมด
อันนี้คือโอกาสนะวันนี้เราจะสรุปสรุปบอกอีกทีนึงขอเบอร์โทรชัดๆให้คุณพูดเองหรือว่ามีเฟซมีไลน์อะไรยังไงหน่อยเผื่อใครที่คิดว่าเออฉันก็ยังหาช่องทางอยู่เผื่อบางทีมาปรึกษากันยังไงกัน
อ๋อยินดียินดี
อ่ะลองว่าที
อ่า
ไลน์หรือว่าเฟซหรือว่าอ่าเบอร์โทรอ่ะว่าหน่อย
อ่าเบอร์โทรศูนย์เก้าเจ็ด
อ่า
หนึ่งสองเจ็ด ห้าเก้าแปดเก้า
ชื่อเวลาจะโทรมาชื่อเรา
เอ
ชื่อชื่อ่
อเอ่อชื่อในเฟซก่อนนะ
อ่ะชื่อในเฟซ
ชื่อในเฟซนี่จรันแต้จิ้ว
จรันแช่จิ้วเฟซจรันแช่จิ้ว
แล้วก็วงเล็บดำทอง
ตำทอง
ดำทอง
ดำทอง
อ่าชื่อเฟซอันนี้คือชื่อเดิมที่พ่อแม่ตั้งให้
อ่าอ่า อ่าดำทองอ่ะ
อ่าก็คือว่าใช้ชื่อพ่อและชื่อนามสกุลพ่อและนามสกุลแม่คู่กัน
เออแล้วแล้วแล้วไลน์อะไรมีไหมหรือว่า
อ่า อ่ามีครับแล้วถ้าถ้าชื่อที่ทำธุรกิจที่โน่นคือธนกรจิรพัฒน์ถาวร
ใช้ อ่า ธนกรจีรพัฒน์ถาวรเป็นลายขึ้นมาเลยใช่ไหม
อ่าเปล่าถ้าไลน์นี่คืออย่างนี้ไลน์นี่ต้องเอาต้องเอาไอ ไอ ดี ไลน์
อ๋อไออาว่าเด
อาร์ ยู เอ็น
R U N
สามสามเก้าสี่
อ่ะ
N E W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 
W อ่ะ
อ่ะมันจะอ่านว่ารันสามสามเก้าสี่นิว
อ่าแต่เดี๋ยวยังไงก็ในนั้นเขาจะมี
เบอร์เอาเบอร์แลกกันได้
ให้ อ่าเขาจะมีขึ้นให้เพราะไม่งั้นนี่จำก็ไม่ได้
อ่า อ่า
แรงบันดาลใจให้กับผู้คนที่ยังไม่มีโอกาส
ถูกครับ
ได้มีแนวคิดได้มีอะไรที่มันแตกต่างออกไปอ่าโอเคนะครับวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณคุณจรัญนะครับที่มาแบ่งปันประสบการณ์เรื่องราวของการทำงานแล้วก็การปลูกไผ่นี่เดี๋ยวเราก็จะไปปลูกกันต่อเนาะอ้าวขอบพระคุณนะคร
สวัสดีครั
บขอบพระคุณนะครับอ้าวจะปลูกอะไรต่อๆไหมจะถ่ายแล้วเดี๋ยวไปเสริมหน่อยก็คิดอย่างนั้นแหละ
บ ต้องมีบุญถึงจะเจอ
คือบางทีเราหาไม่เจอเลยมันก็ไม่เจอนะ
ต้องมีบุญถึงจะเจอนี่นี่นี่พี่สาวที่ว่าซื้อตั๋วให้ไม่นั้นไม่ได้ไปแล้ว
นี่นะ อ๋อ คนนี้เองอ่านี่เองคนนี้คนนี้นี่เห็นไหมซื้อตั๋วให้เพราะฉะนั้นต้องตอบแทนประมาณร้อยล้าน
ร้อยหกสิบห้าบาท อ๋อตอบแทนตลอดครับตอนนี้สวนยางไม่เคยเก็บตังค์เลยให้พี่สาวตลอด
ให้ตลอดเลยสวนยาง
เออเห็นไหม
สวนยางที่ อยู่ต่างไออำเภอ
ครับ อันนี้เป็นหญ้าซิกแนวนอนนะครับสำหรับเลี้ยงวัวนะครับ
นี่นี่ยาไว้
นะอันนี้หญ้าหวายนะครับ
เป้าหมายเลยอ่ะ
ไม่ตัด ตัดเอาไว้ตัดเอง
เป้าหมายเลยจัดอ่าเราเราเราเอาเลี้ยงวัวเราก่อน
อ่าอ่า
แล้วถ้าเหลือ
ค่อยขาย
ค่อยขาย
อันนี้ซิกแนวตั้ง
ครับ
ซิกแนวตั้งไม่ใช่ซิกแนวนอนนะ
ซิกแนวตั้ง
เด็กนอนเด็กนอน
นะ
โน่น
อ๋อซิกแนวนอนโอเคมันมีซิกแนวตั้งกับซิกแนวนอน
โอ้ลุงกรมรู้กว่าเราเอง
นะลุงเรียนรู้มันนิดหน่อย
ลุงกรมรู้กว่าผมอีก
ไอ้ อ่าไม่รู้ละเราก็ว่านี่ซิกแนวนอนนะครับนี่
อ่า
อันนี้หญ้าหวายโอเค ยกหน่อยยกหน่อยคุณโอ้ดู
โอ้โหสุดยอด
เมื่อกี้นี่อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดนะ อ๋อ
สาวๆทั้งนั้น
นี่นะ
ใช่
โอ้โหเรื่องจริง มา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 
ขุดไปน้อยนี่ตรงนี้พี่แดง
มันเหลืองเหลืองเหลืองมันมามามาดัดตรงนั้นโอ้
ดับพอดีเหรอแล้วตรงนั้นปลูกยัง
ไม่เป็นไรเอาแค่นี้ก็พอ เอามาลูกหนูมา
พี่แดงเอาไอ้นั่นมาขุดทีนะ
พี่แดงเจอมาไหมคะพี่แดง
มีไหม
พี่แดง
จบมีไหมจบ
จอบมาพอแล้วเลยแค่นั้นก็พอแล้ว แหมวางเฉยๆยังได้เลยวิธีการปลูกนะครับ
ใช่ใช่
วางยังได้เลยครับ
มันต้องได้สิมันไม่มีไม่ได้
ทำได้อยู่แล้วครับ
ไม่ต้องจนหนูคิดเลย
อ่านี่นี่โอเค
มันไม่มีคำว่าไม่ได้ลุงลุงกลมนะ
ได้ได้หมดเลยครับ
ลุงกลมมาจากปลาจีนยังได้เลย
ได้เนี่ยอ้าวได้แล้วครับมาเลยครับอ้าวแล้วครับ
ทำไมจะไม่ได้มันมีที่ไหนไม่ได้
อ่าเอียงเอียงเราเอียง
อ่านี่ลุงกลมเป็น
อ่าพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยเวระโกนายังเวระหิงสาเวระทาสีเวระตาสาเวระอิทโยพุทธสามณีมะมะพุทธสวาโหม
ปฐมฤกษ์ให้แล้วนะครับ
เปี้ยง รวยอ่า
เป้าหมายผมลุงกลม
ฮะ
ไฟหมื่นต้นยางพาราหมื่นต้น
โอ้เอาของเอาของลูกคุมสักเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าต้นก็พอ
ตั้งเป้าไว้ ได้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 
เอออ่าโอเคขอบพระคุณมากไปเราไปกันต่อ
แล้วลุงกลมไม่กินข้าวผมก่อนเลย
อันนี้เป็นหลานนะ
หลาน
หลานเดินทางมาจากไหนเนี่ยนี่
ตรังค่ะ
จังหวัดตรังไกลไหม ห้าสิบโล
ร้อยร้อยยี่สิบโล
อันนี้งานบุญงานบวชเลยนะมาดูกันเนี่ยนะยังสนุกสนานเลย
รวมยาก
อ้าวพาเราไป
ไป
นะครับบรรยากาศในการปลูกไผ่ ดูดิครับผู้คนเต็มไปหมดเลยนะครับนี่มาด้วยใจนะครับ นี่ มาด้วยใจ อ่าไม่มีดูสิครับนี่อาหารการกินนี่อันนี้ก็ลุงกลมก็จะทดลองลุงกลมจะทดลองกินทั้งหมดเลยนะครับนี่ อ่าเพราะว่าเป็นของชอบเลยครับ นี่ของชอบเลยเดี๋ยวเราจะลองกินกันดู นะครับ อ่า อ่าฮะ ครับครับครับนี่คนนี้คนหนุ่มหนุ่มหนุ่มใหญ่นะครับ ดีแล้ว หนุ่มใหญ่ อ่าอร่อยไหมครับนี่ อ่าทำสัมภาษณ์ความรู้สึกอร่อยมากนะครับอร่อยมากนะครับนี่ เออเหอมารวมตัวกันได้ดีจังเลย นะหิวด้วยนะ
แบ่งหน้าที่กันนี่มาจากตรังไง
เออ อืม อืมมาจากตรังก็มา ฮะ ไม่มีค่าแรงมาด้วยใจธรรมดาเหรอ ไม่มีค่าแรงกันโอเค นี่คือทุงนะครับถ้าเป็นลุงนะสตอ แต่เขาว่าทุงมันเป็นอย่างไรอะไรอะไร
ต่างต่างพี่น้องเล่าให้ฟังได้แตกต่างกันยังไงจ๊ะคนสวย
แตกต่างกันยังไงจ๊ะ
เปลือกจะหนาฝ่า
เปลือกหนากว่า
แล้วก็มันจะหวาน
หวานกว่าเหรอครับ
เม็ดมันเล็ก
เม็ดมันเล็กความเหม็น
ฮะ
อ่ะความนิยมความฉุน
ไอ้นี่หวานจะหวานฝ่าไอ้นี้จะไม่เหม็นเท่าไหร่ไม่เหม็นเหมือนสตอ
แล้วความนิยมน่าจะแพ้สตอไหม
แพ้ค่ะ
แพ้สตอนะแต่ว่ามันก็เป็นพันธุกรรมที่แปลกนะครับ
อันนี้ก็ลูกเมียน้อยอ่ะ
เลอทุง ทุงนะอันนี้นะครับทุงนะครับเหมือนสตอทุกอย่าง
โอ้มาทัน
อ่านี่ครับ
คนนี้แหละ คนนี้แหละโอ้ย
ในงานของการปลูกไผ่นะครับบรรยากาศเนี่ยเหมือนงานวัดเลยครับนี่นี่เป็นไม่ใช่งานบุญงานอะไรมางานปลูกไผ่นะครับแต่ก็มีวันนี้ลุงรู้จักไอ้นี่ตวงทุงคล้ายๆสตอนี่สตอนะครับไอ้นี่ทุง นะเดี๋ยวจะลองชิมด้วยด้วยตัวเองก่อนเม็ดมันจะเล็กหน่อยเขาว่างั้นนะแต่ว่ามันหวาน เขาว่างั้นนะแต่ความนิยมเนี่ยสู้สตอไม่ได้สตอนิยมกว่านี่คือทุง
กินเป็นไง
กิน
กิน
คล้ายๆกันแต่ว่าเบาหน่อยเบากว่า
เมนูเนี้ยอร่อยเมนูเนี้ยโอ้โหเด็ดเลย
อืม อืมเบาเบาคล้ายๆเป็น
รังแค รังแค
รังแค
อ่ะไป
ถ้าคนไม่ชอบกินแบบฉุนๆนะจะกินไอ้นี้อร่อยมันจะหวาน
มาดามรู้จักไหมมาดาม รู้จักไหม อ่าเห็นไหมไม่มีใครรู้จักเลยอ่ะ
อืม
ฮะ เอานี่คนนี้อยากออกกล้องถ่ายเยอะๆหน่อยคนนี้
ต้องการกล้องของคนนั้นอ่ะ
จ้างเสริมสวย
อืม
จะไปตากฝน
วันนี้ปลูกได้ประมาณ
สอง สองต้น เกิน
ประมาณเกินเกินสองต้น
ช่วยขนช่วยขน
เกินสองต้น เกิน
ช่วยถ่ายจากบ้านไปด้วย
เกินสองต้นแต่ว่าคนไปห้าร้อยนะ
โอ้
คนไปห้าร้อยแต่ปลูกเกินสองต้น
อ่า
เดินครับพี่วัดครับ
ไป เราลา
งานเร็ว
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ